ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เขยน้ำโขงสิพามาเที่ยว พันโขดแสนไคร้ครับ อยู่อำเภอสังคมเด้อ ตำบลบ้านม่วง อยู่หมู่บ้านภูเขาทองบ้านหนองครับ ลักษณะสิเป็นก้อนหินครับ เป็นก้อนหินโผล่ขึ้นมาจากน้ำโขง เป็นพันๆโขด เขาเอิ้นพันโขดแสนไคร้นะครับ พันโขดแสนไคร้จะเป็นที่ท่องเที่ยวเล็กๆนะครับของอำเภอสังคม อยู่ตำบลบ้านม่วงเด้อ นี่ มันสิมีก้อนหินโผล่ขึ้นมาบักหลายเลย เขาเลยเอิ้นว่าพันโขด โขดนี่คือโขดก้อนหิน แสนไคร้ ไคร้นี่สิเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง นี่ขึ้นอยู่นำก้อนหินนี่ เอิ้นว่าพันโขดแสนไคร้ครับ ไผสนใจมาเที่ยวกะเชิญแวะครับ ระหว่างทาง บรรยากาศดีๆ แนะนำแหล่งท่องเที่ยว แถวๆนี้อาชีพส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกร เขาสิเฮ็ดสวนยางพาราหลาย และช่วงน้ำขึ้นนะก็สิมีปลาน้ำโขงครับ ชาวบ้านก็สิหาปลามาขายเอามากิน นี่แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสังคม ครับ ต่อไปก็จะไปพาดูพาชมต้นทุเรียนนะครับ ที่ริมน้ำโขงครับ เนี่ยมีต้นทุเรียนอยู่ 3 ต้นครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศริมน้ำโขงครับ แถวบ้านก็สิปลูก ต้นไม้ครับพืช นี่บักแข้งครับหรือที่เรียกว่ามะเขือพวง งามงามครับ เป็นธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยยากเพราะว่า แต่ก่อนน้ำโขงมันอุดมสมบูรณ์ ทุเรียนครับกำลังเป็นดอกครับ เดี๋ยวจะให้ดูดอกมันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กำลังจะเป็นดอกเท่านี้นะครับ ดอกน้อยๆสิรอดจักดอกบ่บุ เทื่อสิ มุมแรงมุมฝนนี่ เห็นบ่ครับ ดอกทุเรียนที่เป็นอย่างนี้แหละครับ ที่เป็นไปตามกิ่งนี่เป็นแถวยาว แต่ว่าเหลือสุดท้ายมันก็สิร่วง เหลือเท่าใดก็คือเหลือเท่านั้นตามธรรมชาติ ดอกที่แข็งแรงที่สุดก็สิเหลือครับ เป็นตามธรรมชาติของมันนะครับ บังคับไม่ได้ครับ ทุเรียน แต่ว่าบรรยากาศแถวนี้มันบรรยากาศดีครับ ติดน้ำโขง มีความชื้นสูงแล้วก็ มีภูเขามันเลยอากาศเย็นสบาย นะอากาศก็จะเป็น มีหมอกตอนเช้านะครับ มีความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างสูงครับทุเรียนหมักตัว เพราะฉะนั้นรสชาติทุเรียนนี่ สันหนึ่งเลย ครับ แล้วนี่ชาวบ้านกำลังปลูกหลาย พอมันปลูกได้ เดี๋ยวต่อไปนี่สิเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอสังคมครับแต่ก่อนสังคมปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยหลาย นะที่นี่ไทบ้านกับเปลี่ยน มาปลูกยางพาราเนาะ ครับช่วงที่ยางพาราราคา สูงเนี่ย โลละ100 กว่าบาท เดี๋ยวนี้ยางพาราราคาต่ำ ก็ต้องหาทางเลือกอย่างอื่นครับ แล้วนี่เขาปลูกทุเรียนกัน กำลังปลูกเป็นสวนเป็นสวนครับ หลังจากนี้ประมาณ 5-6 ปีครับ เดี๋ยวทุเรียนของอำเภอสังคมนี่สิขึ้นชื่อเลยครับ เพราะว่ารสชาติแซ่บครับ ดินแถวนี้อุดมสมบูรณ์ครับ ดินตะกอนลำน้ำโขงเด้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีก 5-6 ปีเนี่ยเดี๋ยวอำเภอสังคมสิเป็นอำเภอที่มีทุเรียนปลูกหลายครับ ส่งออกทุเรียนได้เลยนะครับและรสชาติการันตีความอร่อยครับนะแซ่บครับ